สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงภาพรวมประจำปี สองพันสิบแปด ของชาวราศีมังกร การดูภาพรวมเนี่ยเราจะดูที่ดาวใหญ่ๆเขาย้ายกันนะคะ แล้วพอดาวเล็กๆเนี่ยเราไปดูในแต่ละเดือนว่าเป็นเรื่องอะไรกัน เพราะว่าปีหน้าเนี่ยจะมีดาวใหญ่ที่จะย้ายถึงสามดวงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน ก็เลยถือโอกาสว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปในตัว ก็มองว่าถ้าในปีที่ เอ่อ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าใครพบกับ พบกับความไม่สมหวังในเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว สุขภาพ ก็ขอให้ทิ้งไว้ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้หมด พอปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย ให้เริ่มต้นใหม่ ตั้งเป้าหมายใหม่ค่ะ แล้วทำไปทีละขั้นตอน ไม่ต้องรีบร้อน ให้ใช้ความพยายามวิริยะอุตสาหะ ขยันอดทนให้เต็มที่ คุณจะประสบความสำเร็จกันได้ทุกคน แต่ก็บอกก่อนว่าการประสบความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ย จะช้าจะเร็วเนี่ย ก็อยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอีกเหมือนกันนะคะ ก็ในปี สองพันสิบแปด เนี่ย ก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยจงมีความสุขความเจริญในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน ความรักและครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรง และสิ่งสำคัญที่ที่เราลืมไม่ได้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตคือการทำบุญกุศลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิดดี พูดดี ทำดี การดูแลบุพการี สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยพลิกเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้ อันนี้คือก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะ ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ อะไรที่ผ่านมา มันที่ไม่ดีก็ปล่อยให้มันแล้วไป เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ เดินหน้ากันใหม่ค่ะ นะคิดว่าถ้าคุณตั้งใจทุกคนเนี่ยจะ จะเป็นคนใหม่กันได้ อ่ะทีนี้เราก็ดูว่าในปี สองพันสิบแปด เนี่ย ชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวพระราหูก่อนนะ อ่ะวันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง ห้า พฤษภาคม สองพันสิบแปด ดาวราหูคุณเนี่ยอยู่ที่เรือนสาชะ เป็นดาวการเงินของเอง ที่ผ่านมาเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจนถึงเนี่ยวันที่ ห้า พฤษภาคม คุณก็ยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ดี ใช่ไหม ค่าใช้จ่ายอะไร ค่าใช้จ่ายการเดินทาง ค่าใช้จ่ายสังคมรอบตัวเอง งานสังสรรค์ต่างๆ การซื้อของออนไลน์ การกู้ยืมเงิน มีคนมากู้ยืมเงินคุณก็ได้ หรือหมดไปเพื่อนฝูงของคุณเอง หรือหมดไปการ ใช้จ่ายจิปาถะของแต่ละคน บางคนเนี่ยพูดง่ายๆว่าอาจจะหมดไปการ ไปเล่นเครื่องเอ่อพวก การเสี่ยงโชคต่างๆก็ได้ แต่ทีนี้คุณก็ต้องบริหารจัดการกันเองนะคะว่าเป็นเอ่อจะยังไง พอวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสิบแปด ดาวพระราหูคุณอะ เป็นดาวกระดุมพระใช่ไหมคะ อยู่เรือนกระดุมพระคุณอะ หนึ่งปีครึ่งได้ตำแหน่งเกษตรทาง โหราศาสตร์ และเป็นตำแหน่งปกิณกะโชคเหมือนกัน กระดุมพระอยู่ในเรือนกระดุมพระคุณอะหนึ่งปีครึ่งตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคม สองพันหกสิบแปด กระดุมพระ มองว่า ตัวคุณอะก่อนหน้านี้ ที่คุณบางคนน่ะเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง ต้องบอกว่าบางคนเก็บเงินเก่งเนี่ย คุณน่ะการเงินคุณน่ะจะมั่นคงขึ้น จะมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนน่ะ สามารถได้เงินจาก ความ เขาเรียกว่า ได้เงินจากความสามารถของคุณเองก็ได้เหมือนกันนะ และทีนี้ ก็บอกให้นิดว่า ดาวพระราหูเนี่ยเขาก็มีคำของเขา เขา เป็นคำทางโหราศาสตร์ว่า ลุ่มหลงมัวเมาให้ทายพระราหู ทีนี้พระราหูอยู่ที่เรือนการเงินของตัวเขาเองเนี่ย นักบางอย่างว่าบางคนน่ะ <coughs> โทษนะคะ บางคนอาจจะมีความรุ่มหลงเกิดขึ้นในเรื่องของการหาเงิน หาทรัพย์สินเงินทองให้มากเยอะๆก็ได้ หรือบางคนน่ะอาจจะรุ่มหลงเรื่องนำการเงินไปลงทุนในเรื่องของ การเสี่ยงโชคต่างๆ อันนี้นะก็ว่า ถ้าลงทุนในเรื่องการเสี่ยงโชคต่างๆเนี่ย ต้องใช้ พิจารณากันให้ดีๆนะคะ เพราะการเสี่ยงโชคต่างๆเนี่ย มันไม่มั่นคงถาวร แต่ถ้าคุณไปนำเงินทุนไปทำเขาเรียกว่าไปลงทุนในเรื่องของสิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นพวกกองทุนรวมต่างๆ หรือคุณจะไปซื้อสลากอะไรเนี่ย อันนี้นะ น่าเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย เงินเนี่ยจะได้ยังอยู่กับตัวเราเอง แต่เพียงว่าไปอยู่กับแบงก์หรือว่าอะไร แต่ถ้าบางคนไปเสี่ยงโชคในเรื่องของการ การพนันต่างๆเนี่ยน้าไม่แนะนำเลย ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าแค่คุณเสี่ยงโชคจากการซื้อลอตเตอรี่นี่มันก็ ก็แย่พอควรอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องระวังระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ หรือบางคนน่ะก็จะมีพอมีเงินเยอะ มันก็จะมีรายจ่ายตามไปด้วยนะ เออ เราก็ต้องดูดีๆว่า ทำบัญชีดูว่าเรามีแล้วเงินเนี่ยต้องบริหารจัดการให้ดีๆ อะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ย พวกของพวกออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังดีให้ดีๆ เรื่องเทคโนโลยีเองก็เหมือนกัน หรือบางคนน่ะจะไปหมดเรื่องของ อืม สายมูก็ได้นะ พระราหูอะ เพราะว่าเป็นเงาใช่ไหมคะ เอ่อ สิ่งที่เรามองไม่เห็น พวกสายมูหรือการที่คุณไปบูชาอะไรนี่ คือก็ต้องดูกันให้ดีๆเหมือนกัน เพราะว่านักก็บอกว่าอาจจะมีการถูก หลอกเรื่องเงินได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ดูกันดีๆนะ แล้วบางคนเนี่ย เอ่อ จะมีเกินการเงินเข้ามาก็จริง แต่ก็จะมีเงินหมุนออกไป และการเงินแต่ละคนเนี่ยจะได้มากน้อยไม่เท่ากันนะคะ เพราะเราต้องดูว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ย ดาวพระราหูคุณนั้นได้ตำแหน่งอะไร แต่ตอนนี้ดาวจรน่ะเป็นเกษตร เป็น เป็น เป็นปกิณกะโชคด้วยนะ ก็เลยว่าแต่ละคนน่ะก็อาจจะมีเงินอะไรเข้ามา แต่พอมาก็หมุนออกไป หรือคนบางคนมีเงินเข้ามาแบบมาน้อยบ้าง มันก็จะต้องมีเรื่องค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ทุกอย่างนะคิดว่าถ้าทุกคนน่ะรู้แล้วเนี่ย บริหารจัดการการเงินให้ดี หรือก่อนหน้านี้ที่ ดาวพระราหูอยู่ตำแหน่งนี้อ่ะ คุณก็ต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีๆ จะได้มีเงินเก็บไว้ เวลาถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมคะ แต่การเก็บเงินเนี่ยบอกตรงๆนะ เก็บเองไม่ต้องไปบอกให้ใครรู้ด้วยว่าเป็นเงินเก็บเท่าไหร่ มิฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะมีคนมากู้ ยืมเงินคุณเองก็ได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึง อ่ะ ทีนี้อยู่ที่ ดาวพฤหัสบดีกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีเนี่ย วันที่หนึ่งมกรา ถึงสิบสามพฤษภาคมเนี่ย ซาก็ได้ว่ายังอยู่ในเรือนปุตตะเลย ดาวพฤหัสบดีคุณเป็นเรื่องอะไร เป็นดาวเจ้าเรือนสาชะกับวินาศอยู่ในเรือนปุตตะ เราก็มองงี้ สหชาปุตตะเนี่ย เอ่อ หมายว่าเพื่อนฝูงคุณเอง คนรอบตัวคุณ สังคมรอบตัวคุณ การติดต่อสื่อสารต่างๆ อ่า อ่า รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ การเดินทางเอง หรือ ประชาชนก็ได้ เพราะว่าสาชาก็หมายถึงประชาชนจำนวนมากก็ได้ พูดถึงเขาเรียกพูดถึงตัวบุตรหลานของคุณน่ะ ไปในทางที่ดี อ่า ไปในทางที่ดีบางส่วน เพราะว่าบางส่วนเขาอาจจะมีติดอะไรก็ได้ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเองเนี่ย เป็นวินาศนะ ก็เลยว่าอาจจะมีบางคนก็อาจจะเหมือนกับ ลักษณะแบบ ติฉินนินทา บุตรบริวารคุณหรือเปล่า หรือโปรเจกต์ต่างๆของคุณเองก็ได้ แต่ก็มีบางส่วนที่เขาอาจจะช่วยสนับสนุนในเรื่องของบุตรบริวารคุณเอง หรือ เอ่อ โปรเจกต์ต่างๆของคุณ แล้วก็บางคนน่ะ จะมีการเดินทางบ่อย บางคนเองก็จะได้พบเพื่อน เพื่อนใหม่ที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่ทีนี้ในกรณีเพื่อนใหม่เนี่ยนะติดไว้นิดนึงว่าคุณต้องเช็คประวัติกันให้ดีๆนะคะ ว่า คนคนนี้เป็นยังไง เพราะเดี๋ยวนี้มันก็เป็นเขาเรียกอะไร มิ- มิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้ามาลองดูว่า ดาวที่เองเป็นวินาศเนี่ย วินาศปุตตะเนี่ย เรามองในมุมบวกก่อนนะ คนใกล้ตัวคุณเนี่ยจะช่วยเหลือบุตรบริวารคุณเอง หรือโปรเจกต์ต่างๆคุณเองก็ได้ หรือบางคนใกล้ตัวคุณเนี่ย เขาอาจจะมาปรึกษาอะไรกับบุตรหลานบริวารคุณ เช่น ถ้าบุตรบริวารคุณเขาเก่งทางเทคโนโลยี อ้าว เขาอาจจะมาช่วย เอาเรียกมาปรึกษาขอความรู้จากบุตรบริวารคุณเองว่า เอ่อ จะทำยังไงในเรื่องของเทคโนโลยีก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูว่า เอ่อ ก็เรียกว่าการดำเนินชีวิต ของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ต้องรู้ด้วยนะ เพราะว่าคนเนี่ยไม่มี ไม่มีลูกใช่ไหม มันก็อาจจะมีลูกน้องเงี้ย เออ มันก็จะไปเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วย หรือบางคนน่ะ บุตรบริวารคุณเองอ่ะ เขาอาจจะต้องการอยู่คนเดียวก็ได้ คิดอะไรอยู่เงียบๆก็ได้ แต่อันเนี้ย กรณีแบบเนี้ย ต้องคอยสังเกตหน่อยนะคะ ถ้าลูกหลานเรามีการเก็บตัวหรืออะไรลักษณะเนี้ย เอ่อ คอยดูแลติดตามให้ดีๆหน่อย เพราะบางทีเด็กอะ ต้องบอกก่อนว่าลูกหลานบริวารแต่ละคนน่ะ ไม่เหมือนกัน เพราะอะไร อายุ แต่ละวัย มันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ หรือบางคนน่ะมีการคิดโปรเจกต์ลับๆเกิดขึ้นก็ได้ หรือ ก็อาจจะต้องให้คนใกล้ตัวคุณเข้ามาช่วยในเรื่องโปรเจกต์เองก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย หมายวินาศหมายถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัยได้ ทีนี้เราก็มองว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆโรคภัยเนี่ย ที่จะเกิดกับบุตรหลานบริวารเนี่ยเกิดจากใคร เกิดจากคนใกล้ตัวของเราเองนี่แหละ เกิดยังไงเนี่ยก็ต้องดูของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไร หรือบุตรบริวารเราเองเนี่ยแหละ ไปเล่นซ่อนหาหรืออะไรเงี้ย ที่เวลาเด็กที่หายตัวไปเงี้ย เออเงี้ย มันก็อาจจะมีเกณฑ์ เพราะว่าเราต้องดูว่าลูกหลานเราเนี่ย อยู่อายุขนาดไหนนะ อันนี้ก็มี อาจจะเป็นบางกรณีได้นะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน แล้วทีนี้ พอวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเนี่ย ดาวพฤหัสบดีคุณน่ะจะย้ายไปอยู่ในเรือน อริ มาอยู่บนเรือนอริปุ๊บ สาชะวินาศอยู่อริ สาชะอยู่อริ เรามองในมุมบวกก่อน ในกรณีมุมบวกเนี่ยนั้นมองว่าเวลาคุณจะไปติดต่อประสานงานในเรื่องอะไรก็ตาม หรือกับเพื่อนของคุณเองเนี่ย บางทีอ่ะ มันจะ ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก คือ เอ่อ ต้องใช้ความรู้ อย่าใจร้อนน่ะ ใช้ความ สุขุมความรอบคอบ จะทำการติดต่อประสานงานนั้นประสบความสำเร็จได้ นี่คือในมุมบวกนะ แต่ถ้าในมุมลบเนี่ย อริก็คืออะไร ปัญหาอุปสรรค โรคภัย อ่ะ ถ้าสาชะอยู่ในอริ สมมติเพื่อนฝูงเราเองเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ได้ หรือเจ็บไข้ ได้ป่วยก็ได้ หรือการเดินทางของคุณเองอ่ะ มันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น เกิดขึ้นอย่างไรอ่ะ ก็ต้องไปดู เอ่อ ชีวิตจริงของแต่ละคนว่าคุณใช้การเดินทางกันแบบไหน อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็ มันอาจจะเป็นลักษณะอ่ะ ถ้าเราเห็นตัวอย่างเช่น เดินทางไป อ้าว ล้อ ล้อรถเรา เกิดนะ ยางมัน อ่า ยางระเบิดอย่างเงี้ย มันก็เป็นอุปสรรคในการเดินทางได้เหมือนกันใช่ไหมคะ คืออุปสรรคเนี่ย มันก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปว่าของแต่ละคนเป็นอะไร แต่ทีนี้มองว่าถ้ามันมี เอ่อ อุปสรรคปัญหาอะไรเกิดขึ้น อ่า ไม่ต้องกังวล เพราะคุณน่ะจะได้มีคนมาช่วยเหลือให้คำปรึกษาคุณเอง เพราะอะไร ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนพุธ ไม่ได้อยู่เรือนคู่ขัดแย้ง อย่างเงี้ยนะคิดว่ามีคนจะให้ความช่วยเหลือ มีคนให้คำปรึกษาเกิดขึ้น แล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะว่าในช่วงวันที่ เอ่อ สามตุลาจนถึงที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันหกสิบแปด เนี่ย ดาวพฤหัสบดียังพักองศาอยู่ เพราะว่าแล้วก็ยังที่อยู่ตำแหน่งตรงเนี้ย ตำแหน่งปุตตะเนี่ยยังพักองศานะเรียกว่า ใครที่กำลังรอรับการช่วยเหลือต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารคุณเอง หรือการ connection ต่างๆ ที่เกี่ยวกับธุรกิจของคุณเนี่ย มันอาจมีการดำเนินการที่ช้าไปก็ได้ หรือการติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ย กับ อ่า เขาเรียกว่า กับ บริษัทต่างๆที่คุณไปติดต่อเนี่ย มันอาจมีการล่าช้าเกิดขึ้น อันนี้คือมันอาจจะ มี อุปสรรคบ้าง แต่การดำเนินการต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นไปด้วยดีได้ มันจะค่อยๆขึ้นที่ได้ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปเนี่ย คุณอาจจะรอคำตอบอะไรกันอยู่เนี่ย คุณอาจจะได้คำตอบตรงนั้นเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้บางทีดาวพักองศามันทำให้ เอ่อ การโคจรต่างๆ หรือการประสานงานต่างๆ มีการช้าเกิดขึ้นได้เหมือนกัน และทีนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเองอ่ะ เป็นดาวตัวแทนของเรื่อง โชคลาภ อ๋อเดี๋ยวก่อน ลืมอีกอย่างหนึ่งว่า อีกตำแหน่งอย่าลืมว่า พูดอีกนิดหนึ่งคือดาวสีดวงเนี้ย เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศใช่ไหมคะวินาศอยู่อริเนี่ย ในมุมบวกเนี่ยนั่นหมายว่าในการดำเนินชีวิต ของแต่ละคนเนี่ย ที่เกี่ยวกับคนใกล้ตัวคุณเองเนี่ยบางทีเราต้องอืม เรียกว่า ต้องใจเย็น ใช้ความรู้ที่เรามีเนี่ย ไปพูดไปคุยกับคนใกล้ตัวของคุณแต่จะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยคุณก็ต้องไปดูว่า หน้างานของแต่ละคนน่ะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตรงนั้น แต่ให้คือให้ใจเย็นนั่นแหละ ความรู้ที่คุณมีสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ต้องบอกก่อนนะสำหรับชาวราศีมังกร ถ้าในมุมลบเนี่ย วินาศอริวินาศคือปัญหาอุปสรรคใช่ไหมโรคภัย คือ คนใกล้ตัวเรานี่แหละสามารถเป็นปัญหาอุปสรรค ให้ตัวเราก็ได้หรือจะทำให้เรา เจ็บตัวก็ได้ก็ยังมีอย่างเช่นอย่างกรณีบางคนเห็นไหมเพื่อนฝูงอ่ะชวนไปเที่ยวที่ไหนเงี้ยแล้วไปเกิดอ่าเขาเรียกว่า มาเกิดไป ไปเกิดไปตีกันอะไรอย่างเงี้ยไปมองหน้ากันแล้วเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นวินาศอริได้เหมือนกันอันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างนะเพราะนะไม่รู้ว่าชีวิตจริงของแต่ละคนเนี่ยการดำเนินชีวิตเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าคุณเป็นการดำเนินชีวิตที่ปกติ เอ่อไม่มีปัญหาอะไร มันอาจจะมีปัญหาด้านอื่นก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ก็บอกว่าทุกอย่างอ่ะมันสามารถแก้ไขได้ที่น้าบอกว่า พฤหัสบดีอยู่ในเรือนพุธเนี่ยไม่ใช่เรือนคู่ขัดแย้งยังไงจะมีคนให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำคุณเอง แล้วทีนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ยดาวพฤหัสบดีเองอ่ะเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความดีความงามโชคลาภบุญกุศลที่แต่ละคนทำมา ตัวบทกฎหมายข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆครูบาอาจารย์พระสงฆ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมาย ไม่ว่าดาวพฤหัสบดีจะอยู่ตำแหน่งตำแหน่งไหนก็ตามถ้าที่ผ่านมา เราเป็นคนทำความดีช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เยอะนะคิดว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเอง เกิดขึ้นยังไง ทุกคนก็ต้องมาดูว่า ชีวิตจริงของแต่ละคนเป็นแบบไหน ก็จะได้เอาไปใช้ตรงนั้นไปปรับเปลี่ยนกันได้เหมือนกัน แต่ถ้าที่ผ่านมา เราทำอะไรที่ผิดกฎระเบียบผิดกฎหมายผิดข้อบังคับต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคให้แต่ทีนี้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะทุกคนก็ยังสามารถแก้ไขกันได้มีคนให้ความช่วยเหลือมีคนให้อ่าให้คำแนะนำให้คำปรึกษาต่างๆทำให้ปัญหาตรงนั้นคลี่คลายไปทางที่ดีได้เหมือนกัน ทีนี้เรียกว่า ทุกคนก็ต้องดูว่าเราเนี่ย การดำเนินชีวิตของเราเนี่ย เป็นการดำเนินชีวิตแบบไหนมันต้องไปประกอบกับชีวิตจริงของแต่ละคนด้วยนะคะแล้วก็ต้องดูว่าดาวพฤหัสบดีของแต่ละคนเนี่ยในพื้นชะตาเดิมเนี่ยได้ตำแหน่งอะไรอีกในทางโหราศาสตร์แต่ตอนเนี้ยคือ เป็นดาว จร เพราะว่าพฤหัสบดีตรงนี้นะที่ย้ายมาย้ายจากนี่ย้ายจากราศีพฤษภมาราศีมิถุนเนี่ยได้ตำแหน่งประเกษตร ดาวเนี้ยจะไม่สมบูรณ์จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ก็ต้องไปดูว่าบางคนจะมีการแก้ไขในเรื่องอะไรไหมเรื่อง อ่าเรื่องอะไรของแต่ละคนในแก้ไขอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อตัวบทกฎหมายอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้ อันนี้คือต้องไปดูนะคะ ว่าแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรนะ อ่ะทีนี้เรามาดูที่ดาวเสาร์กันมั่ง ดาวเสาร์คุณน่ะเป็นดาวตัวแทนของตัวคุณเองอ่ะตนุ อยู่ในกลุ่มพระ หนึ่งมกราจนถึงสิบเก้าพฤษภาคมตัวคุณยังสามารถหาเงินหาทองได้เยอะเลย จะเยอะมากน้อยเพียงใดเนี่ย ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนน่ะดาวเสาร์คุณได้ตำแหน่งอะไร ต้องมาดูตรงนั้นอีกนะว่าได้ตำแหน่งอะไร นั่นน่ะ คุณหาเงินได้มากน้อยไม่เท่ากันบางคน สภาพการเงินคล่องตัว มีเงินให้มาหมุนใช้หรือบางคนอาจจะเป็นการติดขัดเรื่องของการเงินเกิดขึ้น แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือ อันนี้คือช่วยเหลือของแต่ละคนก็อาจจะเป็นจากคนใกล้ตัวคุณเองก็ได้หรือ อืมก็ได้นะ สถานสถาบันการเงินคุณไปกู้แบงก์ ทำบัตรเครดิตกันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปดูนะคะของแต่ละคน และพอ วันที่ สิบเก้าพฤษภาคมดาวเสาร์คุณนะตัวคุณนะไปอยู่ในเรือนสหชะสองปีครึ่งสองปีครึ่งบอกเลยว่า คุณไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆหรอกคุณจะต้องมีการเดินทางมีการติดต่อสื่อสารรวมถึงสื่อออนไลน์มาก มีการต้องไปประสานงานที่นู่นที่นี่งานเลี้ยงตรงนู้นก็มี คือพูดง่ายๆว่าเหนื่อยอะ เหนื่อยอะ สองปีครึ่งนี่คุณอาจจะคุณอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่การเหนื่อยนะมองงี้ ถ้ามันเหนื่อยเนี่ย ถ้าเป็นการเรื่องของติดต่อการประสานงานต่างๆ ทำไปเถอะ มันก็จะเป็นคุณอาจจะได้การก็ได้ได้รับการ connection ดีๆเกิดขึ้นก็ได้ คือมันก็ต้องแลกหลายๆหลายๆอย่างนะคะ มันเนี่ยมันจะมีงานการสังสรรค์ตัวคุณเองจะมีการหรือจะไปงานเลี้ยงที่นู่นที่นี่ต่างๆ สองปีครึ่งเนี่ย คุณก็วางได้เลย วางแผนได้เลยว่า ไอ้เงินที่ฉันหามาได้เนี่ย มันจะไปไหนบ้างอะอาจจะไปหมดเนี่ย ไปจ่ายเรื่องของอะไรบ้างหรือคุณหาเงินมาใหม่เนี่ย เฮ้ยเราต้องไปใช้อะไรอะ การสังสรรค์ภาษีสังคมด้วยไหมเออ มันก็มีงานเลี้ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นคุณสองปีครึ่งก็คือต้องดูว่าแต่ละคนน่ะเป็นเรื่องอะไร แต่การบอกว่าสหชาคุณเนี่ย ไปก็เรียก แต่ละคนเนี่ยต้องไปดูอีกว่าในพื้นชะตาเดิมคุณนะ การที่คุณไปติดต่อประสานงานนะจะมีปัญหาเกิดขึ้นไหม คุณก็ไปดูอีกว่า ดาวสาชาคุณอยู่ที่ไหน เดี๋ยวพอวันที่ สาชาคุณจะไปอยู่เรือนอริวันที่สิบสามพฤษภาใช่ไหมคะ อันเนี้ย ระวังนิดนึงสำหรับบางคน ที่เป็นคนพูดจาตรงๆพูดจาโผงผางพูดจาเอะอะเสียงดังเนี่ย ต้องระวังนิดนึงมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นก็ได้จะทำให้คุณต้องเหนื่อยในการติดต่อประสานงานต่างๆคือบางครั้งอ่ะเราเดินทางไปติดต่อประสานงานอะไรเนี่ยมันอาจจะครั้งเดียวไม่สำเร็จไงมันจะมีสองครั้งสามครั้งอะไรอาจจะทำคุณแบบมีการเบื่อหน่ายอะไรต่างๆก็ได้ คือให้ใจเย็นๆทุกอย่างอ่ะ อย่าใจร้อนต้องอดทนหน่อยนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ย เขาว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาร์และแถมพระเสาร์เป็นการโคจรที่ช้ามาก คือต้องรอคอยต้องอดทนต้องเหนื่อย ถึงจะสำเร็จนะ เป็นอย่างนี้ค่ะก็คือก็ต้องดูของแต่ละคนนะอย่าเพิ่งท้อแท้แล้วกัน ทีนี้เรามาดูที่ดาวมฤตยูบ้างดาวมฤตยูเนี่ยน้ามองเลยว่าเป็นตัวแปรสำคัญตัวแปรหนึ่ง เพราะอะไร มฤตยูเป็นเรื่องของการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมนวัตกรรมเทคโนโลยีสิ่งที่ไม่คาดคิด โรคภัยภัยธรรมชาติสิ่งลี้ลับศาสตร์ลี้ลับสิ่งต่างๆที่กล่าวถึงเนี่ยจะเกิดขึ้นในด้านดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับการ ใช้ชีวิตการใช้วิถีชีวิตของแต่ละคนการกระทำการทำกุศลแต่ละคนมากน้อยเพียงใด ที่น้าบอกเป็นตัวแปรเพราะอะไร ถ้าเขาเปรียบเทียบมฤตยูเนี่ยเหมือนระเบิด อ่ะ ถ้าระเบิดเนี่ย ไปตกตรงไหนเนี่ยมันไม่ทำงานเนี่ย ตรงนั้นก็ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ถ้าระเบิดตกตรง ไหนแล้วมันทำงานเกิดขึ้นมาเนี่ยความเสียหายมันจะเกิดขึ้น มากน้อยไม่เท่ากันหรือบางคนเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย มันก็จะเกี่ยวเรื่องของการทำบุญนี่แหละนะถึงบอกว่าอย่าห่างเรื่องของการทำบุญ ไม่ว่าจะทำบุญแบบไหนอ่ะ มันเป็นบุญหมด เรื่องการคิดดีพูดดีทำดีหรือคุณที่ดูเอ่ออยู่กับคุณพ่อคุณแม่เองอ่ะถ้าคุณดูแลบุปการีดีหาข้าวหาน้ำให้ท่านทานหาอยู่หายาให้พูดจาดีๆกับท่านนี่คือบุญหมดเลยบุญกุศลน่ะอยู่รอบตัวเราเองหมดแหละแต่เราจะหยิบยกอันไหนล่ะ อ่าบางคน บอกไม่มีเงินทำบุญโอ้ การทำบุญโดยที่ใช้เงินมี คุณสวดมนต์สิ คุณนั่งสมาธิ เนี่ยมันก็เป็นบุญกุศลเหมือนกัน หรือคุณแค่พูดดีคิดดีทำดีเนี่ย ก็เป็นบุญเหมือนกัน แม้เพียงถ้าคุณมี กำลังหน่อยจิตอาสาก็เป็นบุญเหมือนกัน นั่นถึงบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ มาจะช่วยพลิกจากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีไปได้เหมือนกัน แต่ทุกคนก็ต้องบริบทของแต่ละคนก็ต้องไปดูว่าคุณสามารถทำความดีกันได้แบบไหน เพราะบางคนน่ะนะเข้าใจบางคนไม่มีเวลาทำงานเยอะ เครียดกับงาน มันก็อาจจะเป็นเรื่อง อ่าเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิไหมอ่าตอนกลางคืนกลับมาอยู่บ้านอะไรเงี้ย บุญน่ะ มันทำได้หลายแบบแบบที่บอกก็ลองไปเลือกดูว่าเราจะทำบุญแบบไหนให้ไปปรับตาม ชีวิต และเวลาของแต่ละคน สำหรับชาวราศีมังกรก็มีแค่นี้นะคะก็ไปเจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามากดมามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอให้ทุกคนนะพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ